สวัสดีค่ะ ลูกค้ารอสักครู่นะคะ รอสักครู่ค่ะ รอบนี้รอบนี้นะคะ บ่ายโมงครึ่งอยู่กับชุดชั้นในจินตนานะคะ คุณลูกค้านี่ใครใส่อยู่บ้าง ใครใส่อยู่บ้างวันนี้น้องมีโปรพิเศษมานำเสนอค่ะ ไม่แพงคุณลูกค้ารอน้องกดไลค์กดแชร์แป๊บนึงนะคะระหว่างรอคุณลูกค้าไลค์แชร์ให้น้องหน่อยนะคะ แชร์ให้หน่อยค่ะ ลงกลุ่มเลยคุณลูกค้า สักครู่ค่ะ อีกแป๊บหนึ่งค่ะ เก้าสิบเก้า บาทคุณลูกค้า เก้าสิบเก้า บาทนะคะ กางเกงชั้นในจินตนาสิบท่านแล้วสิบท่านแล้ว แชร์ให้หน่อย แชร์ให้หน่อย แชร์ไปไหนดีวันนี้ สักครู่นะคะ ขอหากลุ่มแชร์ก่อนคุณลูกค้า มา ใครอยากได้คุณลูกค้า ใครใส่อยู่ ใครใส่อยู่ แชร์หน่อย ใส่ดีไหมเนาะ สักครู่นะคะ อีกสักครู่ค่ะ เดี๋ยวจะนำเสนอให้ <laughs> มาเรียกคุณผู้ชมให้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะหนีก่อน <laughs> ชุดชั้นใน
เดี๋ยวหนูจะพาแวะไปดูบาจินะคะ
ระหว่างนี้ จ้า
ขึ้นโชว์แล้วกำลังจะไปเอาอีก
เบาจีมาแล้วนะ พร้อมขายแล้วนะ
พร้อมมากเลยค่ะ พร้อมแบบพร้อม
มาคุณลูกค้า ไปเลยจ้ะ ไม่รอช้า ใครอยากได้ ใครใส่อยู่ ขอบพระคุณสำหรับหนึ่งไลค์สิบห้าท่านแล้ว ใครจะแชร์ให้น้องอีกคุณลูกค้า แชร์ให้น้องหน่อย แชร์ให้น้องหน่อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่สุภโชคค่ะ พี่สุภโชค แชร์ไปเลยค่ะ แชร์ไปนู่นเลย ไปเชียงใหม่ก็ได้พี่ สวัสดีค่ะ มานี่ มานี่ มาใกล้ๆ เจอยัง เจอยัง โอ๊ยทำไมกระดิ่งเคาะไม่ได้ มาคุณลูกค้า ถูกกว่านี้มีอีกไหมคะ เก้าสิบเก้า บาท ราคาเต็ ต็มหรอราคาเต็มแพงมากสองร้อยกว่าบาทกางเกงชั้นในจินตนาคุณลูกค้า ใครใส่อยู่ใครใส่อยู่ใครชื่นชอบแบรนด์นี้แบรนด์นี้เด่นยังไงหรอคุณลูกค้าเด่นในเรื่องความใส่สบายค่ะใส่สบายต้องชุดชั้นในจินตนาคุณลูกค้า วันนี้น้องขายเก้าสิบเก้าบาทนะกางเกงชั้นในที่น้องจะโชว์ทั้งหมดเลยมีไซส์คุณลูกค้าสนใจยังไงถ้าคุณลูกค้าอยู่ไม่ไกลตรงนี้คือไลฟ์สดของห้าง Taweekit Supercenter นะคะห้างอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคุณลูกค้าแต่ว่าคุณลูกค้าที่อยู่ไกลมากมีบริการจัดส่งกับเอกชนไม่แพงคิดค่าขนส่งตามจริงไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้ากับห้าง Taweekit Supercenter กับโปรโมชั่นสุดพิเศษจ้า มาเริ่มกันเลยขออนุญาตนำเสนอ รายการแรกไลฟ์สดจากคุณลูกค้า ชุดชั้นในค่ะชุดชั้นใน มาตัวแรกคุณคุณลูกค้ากางเกงกางเกงชั้นในอ่าแบบนี้เลย แบบนี้เลยราคาป้ายนะคะอันนี้เป็นรุ่นสมูทตี้สมูทตี้นะคะคุณลูกค้าราคาป้ายสองเก้าศูนย์จ้ะสองร้อยเก้าสิบวันนี้เราขายเก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาทเป็นทรงแบบเป็นแบบสั้นเหรอพี่เขาเรียกว่าทรงอะไร
แบบพุ่งตัว
แบบครึ่งตัวค่ะสมูทตี้ครึ่งตัวเก้าสิบเก้าบาทจากสองร้อยเก้าสิบคุณลูกค้ามีสีไหนบ้างอันนี้สีดำนะเก้าสิบเก้าบาทชมไปเรื่อยๆคุณลูกค้ามีกี่สีนะพี่
เจ็ดสี
มีเจ็ดสีจ้ะอันนี้สีอะไรอะ แดงเลือดนกค่ะ
แดงเลือดนก
เก้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้าค่ะเก้าสิบเก้าบาทอยู่ที่เคาน์เตอร์ชุดชั้นในจินตนาของห้าง Taweekit Supercenter ค่ะนี่
มีไซส์ M L X L
M L X L ค่ะคุณลูกค้าครึ่งตัวค่ะ M L X L สีชมพูหวานๆก็มานี่ย้ำว่ามีกี่สีเจ็ดสี
เจ็ดสี
เจ็ดสีเก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้าที่ชมอยู่สนใจยังไงหรือน้องพูดไม่เคลียร์สอบถามมาทางช่องทางนี้เลยหรือใครใส่อยู่ใส่ดีมากบอกต่อหน่อยค่ะคุณลูกค้า
อ่ามีเต็มตัว
อ่ะทรงเต็มตัวก็มาจากคุณลูกค้านี่
เต็มตัว
ทรงเต็มตัวอันนี้ก็เก้าสิบเก้าบาทจากราคาสองร้อยยี่สิบเก้าวันนี้เราขายเก้าสิบเก้าบาทพอสวัสดีพี่มอสธวัชชัยค่ะ พี่เป็นผู้ดูที่ดีมากเลยนะ พี่มอสธวัชชัยดิชมทุกรอบจริงๆขอบคุณมากขอบคุณมากเออแชร์ให้น้องอย่างพี่มอสพี่มอสแชร์ลงกลุ่มให้น้องหน่อยขอบคุณมากขอบคุณมาก
ยายนกอาบริขา
อ่ะ เก้าสิบเก้าบาทจากสองร้อยยี่สิบเก้าคุณลูกค้าชุดชั้นในจินตนาใครแชร์ให้น้องแล้วอีก บอกหน่อยบอกหน่อย เก้าสิบเก้าบาทสองร้อยกว่าคุณลูกค้าวันนี้น้องขายเก้าสิบเก้าบาท มีไซส์ค่ะสนใจยังไงแวะมาชมนะคะนี่เก้าสิบเก้าบาทอันนี้เป็นสีเนื้อนะคะขายเก้าสิบเก้าบาทจากสองร้อยกว่าบาทนะคะตัวนี้สองร้อยยี่สิบเก้าวันนี้เหลือเก้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้าชุดชั้นในจินตนาใส่สบายระบายอากาศได้ดีค่ะเป็นเนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้า โพลีเอสเตอร์โพลีเอสเตอร์ผสมกับสเปนเด็ก ทั้งลื่นทั้งยืดนี่ ยืดแต่ไม่ย้วย แบบนี้เลยค่ะนี่ใครอยากได้เก้าสิบเก้าบาทพอเก้าสิบเก้าบาทพอคุณลูกค้าสนใจนะคะ
เดี๋ยวพี่ใส่ไม่แขวน
อันนี้เป็นไซส์ใหญ่จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็มีมีไซส์นะคุณลูกค้านี่จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล จ้ะเอ็กซ์แอล
มีถึงสองเอ็กซ์ แอล
มีถึง สอง เอ็กซ์ แอล เก้าสิบเก้า บาททั้งหมดเลยจะไซส์ไหนน้องก็ขาย เก้าสิบเก้า บาทคุณลูกค้าสนใจนะคะชุดชั้นในจินตนาจ้า
นี่ มาเสื้อในร้อยเก้าเก้า
ไปดูเสื้อในมั่งดีกว่าเสื้อในวันนี้
เข้าชุด
เริ่มต้นที่
เข้าชุดได้
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลือกเข้าชุดได้คุณลูกค้านี่
ชุดหนึ่งสองร้อยเก้าสิบแปดบาท
รวมเบ็ดเสร็จชุดหนึ่งจะสองร้อยเก้าสิบแปด บาทนี่ชุดชั้นในจินตนา
ฟองน้ำบางๆ
เป็นแบบฟองน้ำบางๆคุณลูกค้าไม่ดันมากไม่หนามากเออเสริมนิดๆหกร้อยเก้าสิบวันนี้ขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
หกร้อยห้าสิบเหลือร้อยเก้าเก้า
บาทจ้ะจากหกร้อยเก้าสิบวันนี้จ่ายน้องหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทพอใครสนใจคุณลูกค้าอันนี้สีดำนะจ๊ะสีดำอ่าฟองน้ำไม่เยอะมีมีฟองน้ำนะ สวัสดีคุณอัมพรค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์สดนะจ๊ะวันนี้หนูพาอยู่ในส่วนของเคาน์เตอร์ชุดชั้นในจินตนาราคาพิเศษทุกตัวเลยคุณคุณลูกค้าที่ใส่อยู่ที่ใส่อยู่ชื่นชอบในส่วนของแบรนด์จินตนาชมน้องไปเรื่อยๆคุณลูกค้าราคาพิเศษจริงๆวันนี้อันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะจ๊ะที่น้องใส่อยู่อันนี้ใส่อยู่ ชุดชั้นในสมูทตี้ค่ะทรงสมูทตี้เป็นฟองน้ำนิดๆเป็นฟองน้ำนิดๆอ่ะฟองน้ำหนาก็มายังราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทอยู่อ่ะหรือจะเป็นแบบหนาก็ได้คุณลูกค้าเลือกได้เลือกได้จะเลือกแบบหนาหรือไม่หนาปรึกษาได้คนขายอยู่ข้างๆตรงนี้เลยคุณลูกค้าชอบรุ่นไหนครับไหนประมาณไหนตัวนี้ที่น้องโชว์อยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
อันนี้ฟองน้ำหนา ร้อยเก้าเก้า
บาทจ้ะคุณลูกค้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
มีเจ็ดสีเลย
สวัสดี เดี๋ยวไปรับแบรนด์ซุปไก่โอเคค่ะพี่รวยนักนะจ๊ะนี่ช้อปปิ้งผ่านไลฟ์สดมีของแถมด้วยนะอ่าโอเคโอเคขอบคุณมากเจอกันพี่เจอกันอ่า ลดถึงวันไหนคะ
ถึง
ถึงวันไหนนะ
สิ้นเดือนเลย
ถึงสิ้นเดือนค่ะสามสิบเอ็ด
มีจำกัดสีจำกัดไซส์
สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะแต่ว่าจำกัดสีจำกัดไซส์นะคะหมดแล้วหมดเลยแนะนำให้รีบๆมานะคะคุณลูกค้า
หมดแล้วหมดเลยค่ะ มาเป็นสินค้าพิเศษ
ลดแรงขนาดนี้ระวังไซส์จะหมดสีจะหมดนะจ๊ะเออรีบๆมาว่างวันไหนก็มาคุณลูกค้าห้างน้องปิดถึงสองทุ่มครึ่งค่ะปิดถึงสองทุ่มครึ่ง
อันนี้จะเป็นสินค้าตัวใหม่
อันนี้เป็น
New Collection
New Collection มาใหม่ของแบรนด์จินตนาแล้วพี่เอา New Collection มาลดเลยนะโอ้โห
สองชิ้นสามสิบเปอร์เซ็นต์
New Collection ก็ลดให้คุณลูกค้า New Collection อ่ะใครชื่นชอบทรงประมาณนี้เป็นแบบครึ่งเต้าไหมพี่
หลายสี สามส่วนสี่เต้า
สามส่วนสี่เต้าคุณลูกค้าฟองน้ำบางๆพิเศษคือใส่สบายแน่นอนกับชุดชั้นในจินตนาค่ะคุณลูกค้าเสริมโครงให้ฟองน้ำบางๆนะรุ่นนี้รุ่นนี้สามส่วนสี่ของเต้าค่ะคุณลูกค้ารุ่นนี้เป็น
ฟองน้ำบางๆ
New Collection มาใหม่คุณลูกค้ามีไซส์ซื้อ
มีหลายสี
ซื้อสองชิ้นลด
สองชิ้น
สามสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
นี่ สองชิ้นลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้าจะจับคู่กับชุดชั้นในคู่กับเสื้อในคู่กับกางเกงในก็ได้หรือกางเกงในสองตัวหรือเสื้อในสองตัวอะไรก็ได้สองชิ้นคุณลูกค้ารับส่วนลดไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนี่รีบๆมาคุณลูกค้าที่ชื่นชอบในส่วนของแบรนด์จินตนาค่ะ
มีถึง มีถึงไซส์สามสิบแปดซี
มีถึงไซส์ สามสิบแปด ซีนะคะนี่อันนี้เป็นเป็นครึ่งเต้าอย่างพี่ครึ่งเต้าแล้วนะคะอันนี้
ครึ่งเต้า ดันทรง
ครึ่งเต้าด้วยดันทรงด้วยย้ำจ้ะซื้อสองชิ้นลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะคุณลูกค้าลดสองชิ้นลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะอ่าหรือจะเป็นแบบนี้ นี่ เป็นสีชมพูหวานๆนะจ๊ะอันนี้จินตนานะจ๊ะเขาพิเศษตรงที่แบรนด์นี้นะคุณลูกค้าฟองน้ำเขาจะไม่หนาสำหรับคุณลูกค้าที่มีมีหน้าอกอยู่แล้วไม่อยากไม่อยากจะดันมากมายหรือใส่อยู่บ้านคือ เวลาออกงานเราก็ค่อยดันเนาะพี่เวลาช่วงเวลาที่อยู่บ้านก็ไม่อยากจะดันอะไรมากมายใส่นอนใส่อยู่บ้านคุณลูกค้าบางคนไม่ชอบชอบมีคือใส่อยู่บ้านอะเอาเสื้อในใส่อยู่บ้านหนูเชียร์แบรนด์นี้นะจ๊ะจินตนาคุณลูกค้าเขาไม่ดันมากเป็นแบบสบายๆแต่ก็เก็บทรงให้คุณลูกค้าได้ได้ความมั่นใจอยู่แต่ไม่ดันมากต้องแบรนด์นี้เลยค่ะจินตนาอันนี้ที่โชว์เป็น new collection ทั้งหมดเลยนะคะคุณลูกค้า new collection ทั้งหมดนี่สีดำสีดำปักลายทองแบบนี้เลยเซ็กซี่มากอ่าสามชิ้นเออไม่ใช่สองชิ้นลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะสองชิ้นลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองสีนี้ใครชอบแบบ เปรี้ยวๆนิดๆปักลายทองให้แบบนี้เลยลดพิเศษคุณลูกค้า F หนูสองชิ้นรับไปเลยส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะอ่า
ไปดูบาร์ต่อ
ไปดูบาร์ต่อค่ะ sport bra วันนี้โอ้โห แรงมาก sport bra สาวๆที่ออกกำลังกาย สาวๆที่ออกกำลังกายวันนี้มีข่าวดีค่ะ sport bra จินตนาวันนี้จัดโปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งไปเลยคุณลูกค้าเออซื้อสองแถมไปอีกหนึ่งเลยนะจ๊ะย้ำจ้ะกับ sport bra ของจินตนาเดี๋ยวมาดูกันสวัสดีคุณพี่รจิตค่ะเอ้ยจะอดใจ F น้องไหวไหมเนาะพี่รจิตวันนี้ เสื้อยืดถึงหรือยังคะคุณพี่
กดกดกด
เสื้อยืดถึงหรือยังคะพี่รจิตน่ารักมากเลยมาถึงก็กดไลค์ให้น้องก่อนเลยสวัสดีสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านชมน้องไปเรื่อยๆวันนี้ขอเอาใจคุณสุภาพสตรีทุกท่านที่อยากจะได้เสื้อในใส่สบาย ไม่อึดอัดไร้รอยต่อจินตนาเลยจ้ะ มาพร้อมโปรด้วยเออมาพร้อมโปรด้วยอะมาดูโปร sport bra คุณลูกค้าโปร sport bra คุณลูกค้าที่ชมน้องอยู่รบกวนรบกวนนิดนึงแชร์ให้น้องสักหน่อยนะคุณลูกค้าคนละแชร์สองแชร์พอเป็นกำลังใจนะจ๊ะ sport bra วันนี้ซื้อสองแถมหนึ่ง sport bra ราคาเริ่มต้นตัวละเท่าไหร่นะพี่
ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท มีโปรอยู่
ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นคุณลูกค้าซื้อสองแถมหนึ่ง ใส่สบายคุณลูกค้า sport bra เหมาะสำหรับการใส่ออกกำลังกายหรือไปใส่ทำกิจกรรมที่เหงื่อออกเยอะๆใส่เป็น sport bra ดีกว่าเพราะว่าเขาเขาระบายอากาศได้ดีมากคุณลูกค้าอ่าเดี๋ยวโชว์นะตัวนี้เป็นข้างหลังเป็นตะขอนะคุณลูกค้าใส่ง่ายอ่า
เป็นตะขอค่ะ
บางคนแบบไม่ชอบแบบสวมแล้วใส่ยากตัวนี้รุ่นนี้เป็นตะขอจ้ะใส่ง่าย sport bra จินตนาย้ำเริ่มต้นห้าร้อยหกสิบ เริ่มต้นตัวละห้าร้อยหกสิบคุณลูกค้าซื้อสองรับฟรีไปอีกหนึ่งตัวอ่ะใครชอบใส่แบบแนว sport bra
มีสามสี
มีสามสีนะคุณลูกค้า
สีเลือดหมูสีเทา
เดี๋ยวโชว์ไปเรื่อยๆเนาะอันนี้เป็นสีเนื้อใช่ไหมพี่
ใช่
สีเนื้อเป็นเต็มเต้านะคุณลูกค้าหนูใส่ให้ดูได้อยู่นะ เดี๋ยวเสียศักดิ์ศรีใส่ลุงขายอะไรก็ลองหมดเลยเออเนี่ยหนูกล้าใส่ลอง นี่ประมาณนี้คุณลูกค้า sport bra อ่าใส่แล้วจะประมาณนี้ อันนี้ไซส์หนูหรือเปล่าเนี่ย
ใส่ได้ ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
เหมือนจะเล็กไป
ใส่ได้ใส่ได้
ใส่ได้นะ
ใส่
sport bra โอ้ย อันนี้มันไม่น่าจะไซส์ไซส์หนูแล้วนะ
ได้ได้ได้อ่าเดี๋ยวกระชับกระชับไง
อ่ะ ขออนุญาตโชว์คุณลูกค้านี่ ทรงประมาณนี้ sport bra เขาก็จะเป็นเต็มเต้าข้างหลังเป็นตะขอแบบนี้คุณลูกค้านี่
ใส่สบาย
แบบนี้ค่ะใส่สบายคุณลูกค้าเริ่มต้นห้าร้อยหกสิบบาทและย้ำว่าคุณลูกค้าซื้อน้องสองตัวจ่ายน้องมา หนึ่งพัน
หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาทรับไปเลยสามตัวโอ้โห ใครสนใจกับ sport bra เดี๋ยวโชว์สีอื่นนะคุณลูกค้าอันนี้ที่น้องใส่จะเป็นสีม่วงต่อมาจะเป็นสี
สีเลือดหมู
สีเลือดหมูคุณลูกค้าสีเลือดหมูเข้ามาสีเลือดหมูนี่เลยค่ะ ห้าร้อยหกสิบเหมือนกันนะพี่ห้าร้อยห้าร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยเจ็ดสิบนะคะคุณลูกค้า
ห้าร้อยเจ็ดสิบ
ย้ำว่าสามโอ้ยงงสองแถมหนึ่งได้สามตัวสองแถมหนึ่งคุณลูกค้านี่เลยจ้ะสองแถมหนึ่งตัวนี้จะอยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะสวยนะเนี่ยสีเลือดหมูตัดขอบสีดำซื้อสองแถมหนึ่งใครจะรับคุณลูกค้าสามารถคุณลูกค้าที่ชมย้อนหลังนะคะคุณลูกค้าที่ชมย้อนหลังย้ำว่านะห้างอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะมีไซส์อะไรบ้างจ๊ะมีไซส์
ไม่ใช่ มีถึงสี่แปดสิบ
มีเริ่มต้นที่อะไรนะ
สามสามสองสามสองบี
สามสอง บี ถึง ซี แปดสิบ สามสิบสอง บี ถึง ซี แปดสิบจ้ะคุณอ้อนะจ๊ะ
ลดลดถึงสิ้นเดือนเลยจ้ะ
ลดถึงสิ้นเดือนนะคะคุณอ้อชอบแบบไหนแวะเข้ามาแวะเข้ามาหรือสงสัยอะไรคุณลูกค้าท่านอื่นที่ชมอยู่สงสัยยังไงสอบถามมาได้เลยค่ะนี่สองแถมหนึ่งนะคุณลูกค้าหมดแล้วก็หมดเลยนะหมดแล้วก็หมดเลยนะจ๊ะโปรแรงมาก
โปรแรงไม่มีบ่อย
นี่สีบรอนซ์สีบรอนซ์สวยสวยทุกสีเลยคุณลูกค้าแนะนำให้ เอฟ สามสีเลยเพราะมันสองแถมหนึ่ง
ๆอันนี้กางเกงในอันนี้สอง
กางเกงใน สุดยอดเลยอันนี้แอบมาจับแล้วก่อนไลฟ์สด
สองร้อยเจ็ดสิบ
ขอโชว์กางเกงในอันนี้เป็นกางเกงใน sport bra เหรอพี่
ใช่เป็นแบบเต็มตัวแบบนี้
เป็นเต็มตัวมีขาออกมานิดนึงลูกค้าผ้าดีมากอันนี้บอกเลยแบบนี้เลย ใครจะซื้อเป็นคู่ก็ได้นะใช่ไหมพี่
ได้ไหมสองร้อยเก้าสิบได้เซ็ต
เป็นสองแถมหนึ่งไหมเป็นเซตเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
ถ้าคุณลูกค้าซื้อเป็นเซตก็ได้ได้ตามนั้นเลยนะก็คือเป็นเซตก็สองแถมหนึ่งเลยอ่าจะ เอฟ เป็นเซตก็ได้อันนี้เขาใส่คู่กันเนาะพี่เป็นประมาณแบบนี้นี่
ใช่ คือเป็นโค้ช
สำหรับคุณลูกค้าที่ออกกำลังกายนะแนะนำเลยแนะนำเลยหรือคุณลูกค้าที่ใส่กระโปรงก็ซื้อแบบนี้ไปได้เนาะเขาเรียกว่าเป็นเหมือนซับในได้เนาะพี่อ่าเป็นสเตย์ใช่ใช่เป็นสเตย์แต่ว่าสเตย์อันนี้จะพิเศษนะคุณลูกค้าเนื้อผ้าเนื้อผ้าเขาจะนุ่มยืดหยุ่นดีแล้วก็แห้งไวด้วยเวลาที่เหงื่อออกเนาะระบายอากาศได้ดีขอบยางยืดกระชับสวมใส่กระชับเพราะเป็นผ้าไมโครค่ะ
เหมือนสเตย์
เรื่องของการระบายอากาศดีเยี่ยมกับตัวนี้นะคุณลูกค้าใครใครที่แบบมีกิจกรรมไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้ที่แบบว่าอยู่ในที่ร้อนๆเหงื่อออกเยอะ
ใส่ข้างนอก
ใส่แบบนี้เลยคุณลูกค้าไม่มีอับไม่มีชื้นแน่นอนใครสนใจตัวนี้นะคะกางเกงใน sport bra นะคะตัวนี้จะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าสองร้อยเก้าสิบบาทซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ
อ่าอันนี้ก็
ต่อมา
เป็นเต็มตัวสองแถมหนึ่งเหมือนกัน
เต็มตัว
เซ็ตเซ็ต
โอ้โหอ่ะอันนี้เป็นทรงเต็มตัวสองแถมหนึ่งเป็นแบบนี้ข้างหลังเป็นแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าก็เป็นซับในได้
มีซิปใส่เงินได้
เป็นซับในได้มีซิปใส่เงินซ่อนเงินได้นะคะ นี่ ประมาณนี้เลย เสื้อเสื้อชั้นเสื้อชั้นในประเภทนี้จะช่วยเก็บเนื้อเนาะพี่
เก็บกระชับ
เก็บเนื้อทำให้แบบ
เป็นตัว
เอว
ซ้อนตังสามีได้ด้วย
เว้าขึ้น ซ่อนเงินได้เก็บซ่อนเงินได้เก็บเนื้อได้คือเดี๋ยวนะพี่มันต่างกันไหมความยาว ไม่ต่างเนาะความยาวเหมือนกันแต่อันนี้จะแบบเป็นลูกไม้เรียบร้อยเนาะใส่เป็นซับในได้แล้วก็เวลาเราใส่ไปจะช่วยเน้นส่วนทรงเราเก็บเนื้อเราให้ดูแบบ
ไม่ความยาว ใช่ลูกไม้สวย เก็บพุง
ดูแบบมี แอล เอส
เก็บกระชับ
แอล เอส นะจ๊ะคุณลูกค้าสองแถมหนึ่งจ้ะสองแถมหนึ่งตัวนี้เท่าไหร่นะพี่
เจ็ดร้อยเก้า
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าซื้อสองแถมหนึ่งนะคะมีหลายแบบมากชุดชั้นในจินตนายังไงคุณลูกค้าสนใจนะคะ save ทรง save ซับเขาว่างั้น
เซฟซีบรัก
เพราะว่าเขามีซิปตรงนี้ด้วยไม่มีซับไม่มีหายคุณลูกค้านะทรงนี้นะ save ทรง save ซับว่างั้นเอออ่ะสนใจคุณลูกค้าแวะเข้ามาชมสองแถมหนึ่งจ้ะชุดชั้นในตัวยาวของจินตนาค่ะ
เฟิร์สบาร์ต่อได้ไหม
บาร์ไหนเนาะพี่
เฟิร์สบาร์
อ่ะต่อมายังไม่หมดน้องบอกแล้วมาบุกถึงชุดจินตนาต้องพิเศษคุณลูกค้า First Bar ก็มาจ้ะ First Bar ให้คุณน้องๆหนูๆ First Bar กับโปรโมชั่นสุดพิเศษคุณลูกค้า First Bar จินตนาวันนี้เล่นโปรหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยจ้ะ หนึ่งแถมหนึ่งไปเลยคุณลูกค้า First Bar จินตนาหนึ่งแถมหนึ่งมีหลายแบบด้วยมีหลายแบบด้วยเดี๋ยวโชว์อันนี้เป็นแบบครึ่งตัวเป็นคล้ายๆเสื้อกล้ามครึ่งตัวมีตะขอให้ด้านหลังนะคะให้คุณน้องๆหนูๆกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยคุณลูกค้าย้ำว่าหนึ่งแถมหนึ่งถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ First Bar นี่มีตะขอหลังนะคะเป็นแบบครึ่งตัวแบบนี้เลยอ่าคุณลูกค้าสนใจตัวนี้ราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยจ่ายน้องสองร้อยเจ็ดสิบบาทวันนี้รับไปเลยสองตัวคุณลูกค้าจ่ายน้องสองร้อยเจ็ดสิบบาทรับไปเลยสองตัวถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคม First Bar จินตนาหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ มีไซส์นะอันนี้เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอันนี้จะเป็นแบบสวมไม่มีตะขอคุณลูกค้าก็ยังอยู่ที่โปรหนึ่งแถมหนึ่งคุณลูกค้าตัวนี้นะจ๊ะราคาราคาจะอยู่ที่ตัวละ สองร้อยห้าสิบบาทวันนี้จ่ายน้องสองร้อยห้าสิบบาทน้องให้ไปเลยสองตัวสองร้อยห้าสิบบาท รับไปเลยสองตัวถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้เท่านั้นสนใจคุณลูกค้าสนใจคุณลูกค้าที่ชมไลฟ์สดน้องแล้วอยู่ไกลย้ำว่ามีบริการจัดส่งหรือคนที่อยู่ใกล้แวะมาชมได้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ค่ะอ่ะอันนี้ยังอยู่ที่ First Bar แบบตะขอนะคะแบบนี้เลยอ่าตัวนี้นะคะคุณลูกค้า ราคาอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทวันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สองร้อยเจ็ดสิบบาทรับไปเลยสองตัวสองร้อยเจ็ดสิบบาทรับไปเลยสองตัวใครสนใจทักมาเดี๋ยวของหมดคุณลูกค้าเดี๋ยวของหมดอ่ะหรือจะเป็นแบบเสื้อกล้ามก็ยังอยู่ในโปรหนึ่งแถมหนึ่งค่ะคุณลูกค้าเสื้อกล้ามให้คุณน้องๆหนูๆกับโปรสุดพิเศษแบบนี้เลยนะจ๊ะเสื้อกล้ามก็ยังอยู่ที่หนึ่งแถมหนึ่งตัวนี้ราคาสองร้อยห้าสิบบาทค่ะสองร้อยห้าสิบบาทวันนี้คุณลูกค้าจ่ายน้องสองร้อยห้าสิบบาทปกติจะได้แค่ตัวเดียววันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมคุณลูกค้าจ่ายให้น้องสองร้อยห้าสิบบาทรับไปเลยสองตัวนี่ใครสนใจ เสื้อกล้าม First Bar เสื้อกล้ามเด็ก หนึ่งแถมหนึ่งค่ะคุณลูกค้าหรือหรือมีอีกแบบหนึ่งอันนี้น่ารักมากจะเป็นแบบเสื้อกล้ามยาวแล้วก็มีเต้าให้นิดๆแบบนี้นะคุณลูกค้าแล้วก็มีจัมเอลแบบนี้ด้วยน่ารักมากตัวนี้อ่าทรงน่ารักมาก First Bar ก็ยังอยู่กับโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งคุณลูกค้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะตัวนี้ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าทรงนี้นะมีลายการ์ตูนให้ด้วยสองร้อยเก้าสิบบาทวันนี้จ่ายน้องมา ตัวเดียวซื้อตัวเดียวน้องแถมให้อีกหนึ่งตัวสองร้อยเก้าสิบบาทรับไปเลยสองตัวแบบนี้ค่ะหรือคุณลูกค้าจะเลือก ผสมก็ได้นะคะจะเอารุ่นนี้ด้วยเอารุ่นนี้ด้วยเอารุ่นครึ่งตัวด้วยเอารุ่นเสื้อกล้ามด้วยได้ค่ะหนึ่งแถมหนึ่งทั้งหมดเลยค่ะคุณลูกค้า หรือจะเป็นแบบนี้น้องๆที่เริ่มมีหน้าอกขึ้นมานิดนึง ก็จะเป็นรุ่นนี้ค่ะอ่าเป็นแบบว่าเสริมฟองน้ำให้ด้วยแต่ไม่หนาเปิดเสริมนิดเดียวนะคุณลูกค้าก็ยังอยู่เป็นรุ่นทรงเฟรชชี่เฟรชชี่ทีนเฟรชชี่ทีนก็ยังหนึ่งแถมหนึ่งอยู่นะจ๊ะเป็นแบบฟองน้ำนิดๆด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ นี่อ่าสีขาวนะคะคุณลูกค้าหนึ่งแถมหนึ่งตัวนี้สี่ร้อยยี่สิบบาทจ่ายสี่ร้อยยี่สิบบาทรับไปเลยสองตัวค่ะ
แบบไม่มีโครงก็มี
แบบไม่มีโครงก็มีอันนี้จะเป็นแบบเฟรชชี่แล้วก็มีโครงให้ด้วยนะจ๊ะ หนึ่งแถมหนึ่งคุณลูกค้า สี่ร้อยยี่สิบบาท
เอาแบบไหนคะ
สี่ร้อยยี่สิบบาท
เอาเสื้อใน คับบีเลยอ๋อคับบีหาตัวเองมาเดี๋ยวพี่ลองให้
สี่ร้อยยี่สิบบาท หนึ่งแถมหนึ่งไปเลยนี่หน้าร้านก็ขายดีคุณลูกค้ารีบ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 เดี๋ยวของหมดนะจ๊ะโปรแรงมาก
เอาแบบไหนเอาแบบ
หนึ่งแถมหนึ่งเลือกได้เลยมีทั้งแบบทรงเฟรชชี่มีทั้งแบบมีโครงแล้วก็ไม่มีโครงสนใจยังไงคุณลูกค้าแวะเข้ามานะจ๊ะที่ ชุดชั้นในจินตนาอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะคุณลูกค้าเดินมาชุดชั้นในจินตนาของห้าง Taweekit Supercenter นะคะจะอยู่จะอยู่เลยเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์มานิดนึงจุดแรกของแถมเลยมานิดนึงคุณลูกค้าอยู่ตรงข้ามโมชิโมชิเลยอ่าสนใจยังไงคุณลูกค้าแวะเข้ามาย้ำย้ำ โปรแรงมากเดี๋ยวของจะหมดนะคะ น้องมาบอกเล่าโปรดีๆถึงหน้าจอแล้วนะจ๊ะถ้าสนใจถูกใจยังไงแวะมาคุณลูกค้ากับเคาน์เตอร์ชุดชั้นในจินตนาค่ะ ไปแล้วนะคะคุณลูกค้า มีคำถามอีกไหมคะ ประมาณนี้เลยคุณลูกค้าย้ำๆฝากไว้ด้วยแล้วก็
ใส่ได้
รอบนี้จบแล้วคุณลูกค้ากับชุดชั้นในจินตนานะจ๊ะโปรแรงแรงจนขนลุกแล้วเนี่ย ไม่รับไม่ได้นะคุณลูกค้ากางเกงชั้นในเก้าสิบเก้าบาทน้องย้ำแล้วนะ กดไลค์กดแชร์บอกต่อไปคุณลูกค้าใครอยากแชร์เรื่องราวดีๆให้คนที่เรารักนะจ๊ะกับโปรแบบนี้เลย ต้องดูไลฟ์สดน้องเรื่อยๆนะจะได้จะได้ เขาเรียกอะไรอะรู้โปรโมชั่นจะได้ตัดสินใจเออชอบไหมโปรนี้อะไรแบบนี้เออมี เขาเรียกอะไรนะมีช่องทางในการตัดสินใจเออนั่งอยู่บ้านนั่งอยู่บ้านก็รู้โปรโมชั่นได้ ประมาณนี้ไลฟ์สดน้องนะ <laughs> ขอบคุณสิบเอ็ดท่านที่ชมน้องนะคะรอบสี่โมงเย็นอยู่กับน้องอีกคุณลูกค้าสี่โมงเย็นอยู่กับน้องอีกวันนี้จะพาไปบุกร้านบูธสาขาห้าง Taweekit Supercenter ร้านบูธวันนี้มีสินค้ามาใหม่มาลดราคาครีม ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายี่ห้อ Number Seven อ่าใครรู้จักบ้างวันนี้ลด ซื้อหนึ่งชิ้นลดสามร้อยบาทแล้วยังมีโปรเอ่อหนึ่งแถมหนึ่ง สองแถมหนึ่งมากมายเลยกับร้านบูธนะคุณลูกค้ายังไงใครที่สนใจในส่วนของผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าหรือว่าสินค้าต่างๆในร้านบูธ ขายเยอะแยะนะคุณลูกค้ารอบสี่โมงเย็นชมน้องต่อและที่สำคัญที่เด็ดที่สุดจะเป็นครีม Number Seven ของร้านบูธตัวใหม่มาลดสามร้อยบาทเลยนี่ประมาณนี้จบแล้วเนาะพี่หนูขาดเหลืออะไรไหม เหลือตัวไหน
เอาลูกไม้ไหมล่ะ
อ่ะเดี๋ยวลูกไม้สักหน่อยนึงเดี๋ยวลูกไม้สักหน่อยนึงอ่ะ คนดูไม่ลดไม่กล้าไม่กล้าจบไลฟ์นะหนูนะนะหนูว่า ขอโชว์อีกนิดนึง
แต่ basic อะ basic basic ขายดีตลอดกาล
basic basic ขายดีใครๆก็ติดใจเออแบบว่า
ขายดีตลอดกาล
เดี๋ยวขอจับก่อนนี้ดันดันดันไหมไม่ดันเนาะไม่ดันดันแต่ไม่มีโครงอ่านี่รุ่นขายดีตลอดกาลค่ะกับชุดชั้นในจินตนา
สองชิ้นสามสิบเปอร์เซ็นต์
สองชิ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้าตัวนี้สามร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะ
ตัวตัวละสองร้อยเจ็ด
สามร้อยกับ เหลือเหลือสองร้อยเจ็ดสิบสามบาทคุณลูกค้าซื้อสองชิ้นวันนี้จ่ายแค่จ่ายน้องตัวละสองร้อยเจ็ดสิบสามบาทค่ะ นี่ จินตนาค่ะคุณลูกค้าสีดำแล้วก็สีเนื้อนี่ยังไงแวะเข้ามาชมแวะเข้ามาชมนะจ๊ะคุณลูกค้ารีบๆตัดสินใจกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้อ่าสามสิบเอ็ดกรกฎาคม เท่านั้นนะจ๊ะอ่า หมดแล้วนะคะคุณลูกค้าอย่าลืมแรงมากโปรแรงมากแวะมาแวะมาพี่รวยนักเดี๋ยวเจอกันนะคะกับแบรนด์ซุปไก่นะคะ F แบรนด์ซุปไก่น้องไว้ โอเคค่ะ ยังไงขอบคุณคุณลูกค้าที่รับชมนะคะ สวัสดีคุณตั้มบรรลือศักดิ์อุตส่าห์แวะเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านขอบคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาชมนะคะ คุณอ้อ คุณอ้อชานันพัฒน์นะคะ พี่รวยนัก คุณอัมพร คุณมอสทวัชชัย คุณตั้มบรรลือศักดิ์เจอกันใหม่รอบสี่โมงเย็นกับร้านบูธค่ะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ